เอาสิ ถ่ายแล้วบ่
เออถ่ายนะ
ผมบ่ทันได้ตัดต่อบ่
โอ้จัด
ถ่ายซื่อๆบ่ อืม
มื้อนี้มายามบรรดาน้องๆเขาเนาะ
สมัยเด้อ
<coughs> ก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเพราะว่า ปลามันคาคอ <laughs> อืม
ก็กินน้ำ
มันกะว่าได้คือมันแฉงนะตัว
มันก็บ่นั้น ถ่ายซื่อๆ
เสื้อดำนี่ชื่อโต้ เสื้อนี่นี่ชื่อ เปา
เขาได้ยิน
ยินอยู่แล้ว เอ้า ลูกโตโตเฮ็ดแล้วเอ้า เอ้า กองทัพเหรอ
ว่ากล้องเลย
โอ้ยกระโตนี่
เทียบบ้านได้จะไป
บ้านที่หนึ่ง
ไปได้ว่าทำ
บ้านติดโควิดครับ
โควิด
แต่ก็ มันออกติวคือเลยคือเลยกระเป๋าซ้ำบ้านที่10
เดือนเขายังบ่ทันได้ออกก่อนนะไปยังบ่ได้ ที่16
มันก็โอเคอยู่
ตัวเขา
ไปเจอรถเวียดปีน มันแกนั่นแกยางสายเต็มหลาย
อ๋อ
ไปลงบอลแบบมันเงียงๆนะ
อืม
เยอะตุกอูกนี่ เนี่ยปูดนำ
เวียดบ่
อืม
บอกความในใจ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เออข่อยบ่สนดอก
บ่ได้เรื่องเลยโตบ่ได้เรื่อง
ข่อยบ่สนดอกครับผม แท้ ใส่หอยเหรอ ใส่นำกันติ ไม่ ไปได้บ่สาวเกิดหอย นายลืมไปตัวว่า
ไม่เคยไปเก็บบ้านที่10อะ
ไปเลย
บ้านที่หนึ่งมาได้ บ่เอาอยู่บ่
บ่
เก็บได้นะ
ไม่อยากไปสาย
ไปแบบใกล้ๆเลยวะ
ไปซ้ายนี่ก็ขี้ข้านไปเขาไปในอีกเนาะ ทาง
บ่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยประมาณมาไปแล้ว
มันเรื่อง
มันอยู่ใกล้ๆบ้าน
มันเรื่องบ่
อืม
ไปบินเดียว บาท
ยนแกต่อมซ้ำแหละ
เมื่อนะเนี่ย เพราะว่าสิไปถอดเครื่อง มา250,000เสียเครื่อง อะไรมันไง ก็บอกเขาไปออกเครื่อง
เจ้าในบินเดียวเนี่ยบ่แม่น บ่ได้อยากไปเก็บเลยนะอยากไปทอดเลยมันบอก <laughs> อุกใจเลยล่ะ
ถอดอย่างเดียว
กูกรอกไก่โตหรือ เริ่มไก่ทอดไก่ทอดอะกูกรอกไก่โต
ก็บอก
ต่อขอละบ้าเออ คือต้องรู้นี่ก็โจลนะฮะ อืม มันไม่แน่อังกฤษล่ะกี้ไงแน่ตังกี้
ไปเบิ่งน้ำก่อน
อ๋ออย่า ซุนบ่ได้ได้ช่วงนี้
ใส่น้ำ โอ้น้ำก็น้ำหอด เย็นละที
ไปบ่กินคือ
เออ ไม่เอาปวดแต่อันนั้นไม่ได้เรื่อง หมอแก้ว
บอกยัง
เอาก็บอกกัน
นี่มันน่าเข้าโทรหากันเอง
เนี่ยมาเดี๋ยว
แล้วค่อยโตนด้วย
อันไหน
จันแก้วไอ้ตอนไอ้เอาแอนปวด
แก้วอะไร
ไอ้หมอไอ้คนมึงปรึกนะ
เศร้า ไป
อ๋อ
มีกุ้งนะ กุ้งสด
โอ้บ่ได้เรื่องประตู อายก็ เบิ่งนี่ตัวอย่าง
คำไง
บ่คิดว่าสิได้คลิปหนึ่งนี่ กะว่าสิมาเฮ็ดอยู่เฮือนแต่ว่า
ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์ว่าเขากล้อง
อายกล้องอายกล้อง
เป็นสาวงามๆน่าฮักแท้
อืม
<laughs> กันผู้สาวบอกว่าฮักเลยตีเอามีแห้งเลย
<laughs>
ทักแซดอะไรนี่
เอ้าให้ได้ ให้ได้ดอยยนคือแหน่กันคุยบันโดนนะ
เอามัน
อืม <coughs> แต่แล้วน้องบุกน้อย
มันแง่วจ้า
จังดิ มาแง่กล้วยแหละตัว
นี่เหรอ
อ่ะ
ใครก็ไม่รู้เลย
อ๋อเออแม่แม่ครับ โอ้เพชรนั่น
อ่า
มายามเสียเพิ่น
โอ้
สองเสีย
เสียบ่มีเงิน
ไม่ทราบว่ะ
โอ้โห ซาเลยใจเย็นนะเนาะ
กินแบบสายเย็น
ตอนแรกไปบ่จับหอยครับ
ไปนะ
แถวไหน แถวไหน
ไปอย่างนี้ในห้อยนาย
แถวไหนอ๋อไป
ก็ได้ป้าไป
เมื่อคืนได้ยังไง ไปบ่ฮอดจักเทื่อจุดมา
ได้ปะ
บ่มาก่อน
อยากหายเลยเนาะ
มึงสิพากูไปไส
อยู่เก็บอยู่แถวไรสัตว์
ไปเนี่ยแล้วบ่าว
หัวยางค่ำนะ
จักไปอะไรกัน
ย่างค่ำเหมือนกัน
มันยังค่ำ ไปบ่ฮอดจักเทื่อมันบ่ไงติ
ไอ้โจ้เหรอ แต่ยำกรุบกรุบเลยนะพันยำไม่เลยใช่เลย กวบกวบ
เอาเลย
สวัสดีเผ็ดแซ่บๆแต่ว่า เขาได้ยิน
แนวใดก็อดเอาแหละ
อะไรก็เอา
อดเอาแล้วเนี่ย
มันนี่บอกกันเน่าหนึ่งบ่ใช้ได้เน่าเสร็จเนาะ
บ่ข่อยบ่ได้เพชรได้ข่อยเด้อ จะเบิ่งแม่ข่อย
เออขอติด
น่ะ ทำประชาบ้านหับนะการหับมันก็ได้รับจ่า ไม่ชุกมาเว้ย บ้านไม่ดอง อันตะเกวอุดรชุกมาไม่ดอง
เรา อ้าวบินข่อยแล้วหายแล้ว
โอ้เจะให้เกวอุดรบ่ จะไปซักคอยเอา จะได้บ่
เดือนหน้าค่อยเอาอยู่
เดี๋ยวนี้บ่เอาแล้วเนี่ย
มันซัก บินหายจังเลย
เบิ่งที่หันนั่นนั่น
ลองทำมึงอ่ะ บ้านเราเอง
อ่ะ
ทำไมไปหาเรา
บ้านเกวอุดรนะ
เอา
นั่นแหละเดี๋ยวหอยเสีย
บิน50ยังมาหมดนี่มันเข้าไปมันแพ้ แพ้กับแพ้ตัวมันเซ็ตโตใช่ไหม
ได้บ่แพ้จะตัวเนี่ย
บ่นะเป็นคนนี้
ว่าจะได้เห็นเราอาบน้ำมาเซ็ต
เรียกเขาไม่ได้คนนี้ เคยใส่เคยเป็น
อืม แล้วมันจะมาไปดำไปได้แล้วว่าอุตุมพรคือเห็นแรงงานหรือว่านี่
ไม่นะเขตเราเองไปได้
แต่ยังไง แต่กรอกคือดันอันแบบนี้นะ
สมตาหาวหันนี่
ได้หาวเพราะว่า ก็เลยหาวก็ออก <laughs> บอกว่าได้นะ เราเปิดดาวอยู่แต่ว่า เปาะนี่มัน จะเจอเป็นไงจ้ะ บะมันได้บ่ ถ้าไปซอกกินนี่ ไปซอกเรางามเนาะ ตกเป็นเอาไว้บ่
ที่อย่างซะ
บ่
กินแล้วสิได้นอนก่อนแล้วตอนแรกขึ้นเรางามบ่
แล้วงาม มันบินอยู่แล้วงาม
ว่าสิไปเอาอันนั้นบ่ ไปดังปง อยากไปลิน คันซ้ำปงเราบ่อยากไปแล้วแต่แบบ
ไปคันมีผู้สาวเนี่ยไป
บ่มีนะไปแบบ ลูกบ้านได้นะ อยู่หัวครัว
โอ้ย บ่พร้อมบ่ ไปมีเนาะ
ผู้สาวอ่ะ
อยู่นำคุณพ่อ
จักบ่
ร่วมกันอยู่
โอ้ลินดา <laughs> อย่า
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นเนาะ
กะลินดา
บ่แม่น
ลูกบ้านก่อน
แม่นบ่
อ๋อก็ต้องไปตัดหยิบงี้ เงินจ้ากันเลยเรียนกี่อัน
บ่แม่นบ่ อ๋อบ่แม่น อ๋อบ่แม่นชื่อลินดา
ใช่จับตัว
อย่านะบ่แม่นนะ
แล้วว่าแม่นแล้ว
แม่นกับเฮาบ่แม่น
บักไทยจะไปเอานะฉันจะบ่บอกคอยนะเรียกแล้วบักไทยจะไปเอา
แม่นบ่
รู้จักบักไทยวะ
ฮะ
เนี่ย
ใช่ซะ
ไปแล้ว14
จ๊ะ
ยูทูบเบอร์อะ สิเอานางลินดาไป เป็นนางเอกคนต่อไปถัดจากนางนัท <laughs> จะเห็นบ่
ไปรอถามเบิ่ง
<laughs>
ไปร่วมซื่อๆนะหยอกซื่อ
นี่บอกให้แบบเป็ดเครื่องออนไลน์ไม่ต้องขออะไร ออนไลน์ก็บ่ง่าย แต่ยากกันก็แฮก็ลูกทิมหน่อยบางจุดแม่ทิมเนาะแต่ง่าย
ๆคือเป็นของสบาย
ลูกทิมมันขายยากเพราะว่าหยังเพราะว่า แฮะ กำไรดอกกะลิปูด
เจ้าก็อัปเกรดตัวเองเป็นในทีมที่ มันมีอัปเกรดคือกัน
ก็ได้คันมีทุน